สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ นี่ก็มาพบกับช่างเก่ง Channel อีกแล้วนะครับ มีของเล่นใหม่มานะครับ ใน จาก อี พี ที่แล้วนะครับ ช่างเก่งมาแนะนำตัวของนี่นะครับ sinotimer เอส วี พี เก้าหนึ่งหก นะครับ นี่ วันนี้ช่างเก่งมีตัวนี้มานะครับ sinotimer เอส วี พี หกสิบ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันว่า เอส วี พี หกสิบ เนี่ย มันแตกต่างจาก เอส วี พี เก้าหนึ่งหก ยังไงนะครับ ไปดูคลิปกันเลย ครับ ก็สำหรับ ตัวของ เอส วี พี หกสิบ นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แขวนในรางนะครับ ใส่ในรางนะครับ Input อยู่ด้านบนนะครับ Input ด้านบนเนาะ จะมีบอก L บอก N นะครับ N อยู่ด้านซ้าย L อยู่ด้านขวานะครับ เส้นลาย เส้นลายต่อด้านขวาเนาะ นี่ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ N อยู่ซ้ายมือนะครับ L อยู่ขวามือครับ ต่อให้ถูกนะครับ ต่อผิดไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สเปคของมัน เอส วี พี หกสิบ นะครับ รับกระแสนะครับ สี่สิบ แอมป์นะครับ แล้วก็ Under volt นะครับ Under volt up อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์นะครับ บวกลบ ห้า โวลต์เนาะ ก็ถ้าแรงดันเกินกว่านี้ ตัว sinotimer ตัวเนี้ยมันก็จะตัดเนาะ แล้วก็ Under volt อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ บวกลบ ห้า โวลต์เนาะ แรงดัน ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว sinotimer ตัวนี้ก็จะตัดนะครับ ขึ้น Protect นะครับ นี่ ไฟสีแดงก็จะโชว์เนาะ แล้วก็ Off Time นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง sec นะครับ คือตัดเนาะ ตัดการทำงานที่หนึ่ง sec นะครับ แล้วก็ ตัว Recovery นะครับ Recovery Time อยู่ที่ หกสิบ sec หรือ หนึ่ง นาทีนะครับ Recovery Time ก็คือเมื่อตัดไปแล้วเนี่ย เมื่อ sinotimer ตัดไปแล้วเนี่ย มันจะกลับมาทำงาน อีกประมาณ หกสิบ วินาทีนะครับ นี่มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ด้านขวาตรงนี้ N N ต่อ bypass เลยนะครับเนี่ยนะครับ ส่วน L นะครับ มันจะมีเข้ามาต่อในตัวของอุปกรณ์เนาะ คือจำเป็นจะต้องต่อให้ถูกเท่านั้นเนาะ ต่อให้ถูกเส้นนะครับ ห้ามต่อสลับขั้วเด็ดขาดนะครับ ตัวนี้ นี่ ซึ่ง ตัวนี้จะแตกต่างกับ เอส วี พี เก้าหนึ่งหก ก็คือตัว เอส วี พี เก้าหนึ่งหก อ่ะ มันจะ มีตัวตั้งค่าเนาะ เป็นตัวดิจิตอลนะครับ ตั้งค่าต่างๆได้หลายค่าเนาะ ซึ่งของตัว เอส วี พี หกสิบ เนี่ย ไม่มีให้ตั้งค่า คือมันจะตั้งค่ามาจากโรงงานเลยนะครับ สเปคของมันเนาะ รับที่ รับที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะราคาถูกกว่าเนาะ ซึ่งจะราคาถูกกว่า เอส วี พี เก้าหนึ่งหก นะ แต่ก็ ใช้งานง่ายครับตัวนี้ คือต่อไฟให้ถูก แล้วก็ เอาพุทไปหาโหลดได้เลยเนาะ ตัวนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ช่างเก่งแนะนำเลยนะครับ ก็ หาซื้อตามช็อป ออนไลน์ได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ตัวนี้ ก็ ช่วย เขาเรียกอะไร ราคาหลักร้อย ช่วยให้ เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาหลักพันนะครับ ทนทานอยู่กับเราได้อีกนานเนาะ มันจะช่วยให้เรา เครื่องใช้ไฟฟ้าเรายืดอายุการใช้งานได้อีก ถ้ากรณี ถ้ากรณีที่มีไฟตกไฟเกินบ่อยๆนะครับ พวกที่เกี่ยวกับมอเตอร์นะครับ มันก็จะ ทำงานผิดปกติเนาะ หรือทำให้เสียไวนะครับ ตัวนี้ ตัว sinotimer ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยป้องกันตัวของอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราได้อย่างดีทีเดียวเลยเนาะ นะครับ ตัวนี้ของช่างเก่งก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาเดี๋ยวช่างเก่งจะเอาไปต่อกับตู้เย็นที่บ้านช่างเก่งเนาะ นะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลย ติดโควิดอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอให้โควิดซาก่อนนะครับ ก็จะกลับไปติดตั้ง แล้วก็จะทำคลิป มา แชร์กับ เอฟ ซี ทุกท่านให้ดูนะครับ ว่าต่อแบบไหนนะครับ ตัวนี้ ใน ก็เดี๋ยวช่างเก่งต่อไฟเข้าให้ดูนะครับ ว่า มันเป็นแบบไหนยังไงเนาะ นี่นะครับ ช่างเก่งต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวช่างเก่งจะเสียบปลั๊กให้ดู นี่นะครับ พอเสียบมาปั๊บเนี่ย ไฟสีเขียวกับไฟสีแดง จะขึ้นโชว์พร้อมกันนะครับ ซึ่ง มันก็จะบอกว่าสเปคมันนะครับเนี่ย Recovery Time หนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยว มันก็จะ ทำงาน ไฟสีแดงก็จะตัดไปเองเนาะ จะดับ ไฟสีแดงจะดับไปเอง ก็จะเหลือแค่ไฟสีเขียวอย่างเดียวเนาะ นี่นะครับ ไฟสีแดงดับไปแล้วครับ พร้อมทำงานแล้วนะครับ นี่ เหลือแต่ไฟสีเขียวๆนะครับ นั่นแสดงว่า สถานะทำงานแล้ว และที่ช่างเก่งบอกว่าจะต้องต่อให้ถูกสาย L อยู่ซ้ายมือ เอ้ย ไม่ใช่ สาย N อยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ครับ N N ต้องต่อซ้ายมือเท่านั้น แล้วก็ L อยู่ขวามือเนาะ ดูยังไงก็นี่นะครับ ไขควงวัดไฟวัด จิ้มไป นี่นะครับ ไม่มีไฟขึ้น จิ้มด้านขวามือนี่นะครับ เห็นไฟสีแดงๆไหมครับนั่นแสดงว่าเราต่อถูกแล้ว นะครับ ต่อต้อง ต่อให้ถูกนะครับถ้าต่อผิดมันจะไม่ทำงานเนาะ มันจะทำงานผิดปกติเอาง่ายๆเลยครับเพราะว่าเขาระบุมาแล้วว่า ขั้ว L กับขั้ว N อยู่ฝั่งไหนนะครับ นี่ เราทำการต่อแล้วก็เอาไขควงเช็คไฟเช็คก่อนนะครับว่าเราต่อถูกขั้วไหม นะครับ นี่ แล้วก็วัดไฟออกไหม นี่นะครับ คือตัวทำ sinotimer เนี่ยทำงานแล้วนะครับ ไฟแดงติดนะครับ นี่เป็น N เนาะ N ไม่มีไฟนะครับ เดี๋ยวช่างเก่ง ในอีกทีนึง นี่นะครับ เมื่อมันทำงานเนาะสีแดงก็จะหยุดครับ นี่ ไขควงเช็คไฟวัด มันก็ยังไม่ทำงานนะครับจนกว่าสีแดงจะ ดับไปก่อนนะครับตัว sinotimer ก็จะทำงาน เองอัตโนมัติเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรารอหนึ่งนาทีเนาะ นี่นะครับ ไฟเขียวติดอย่างเดียวแล้วนะครับ ไฟสีแดงที่ไขควงเช็คไฟติดแล้วแสดงว่า sinotimer ทำงานแล้วนะครับนี่ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เอฟ ซี ครับ ก็ตัวนี้ก็สามารถต่อร่วมกับ ตู้คอน sumer ได้เลยเนาะ นะครับต่อร่วมไปในแผงวงจรได้เลย ช่วยป้องกันเนาะช่วยป้องกันแอร์ได้นะครับตู้เย็นได้นะครับอุปกรณ์ที่เป็นพวกมอเตอร์ครับ ก็จะ ช่วย ลดความสูญเสียนะครับช่วยลดความสูญเสียได้ไม่ให้พังก่อนวัยอันควรเนาะ นะครับ ก็ลองหาซื้อมา ใช้ได้นะครับตัว sinotimer นะครับ เอส วี พี หกสิบ นะครับราคาไม่แพงครับหลักร้อยนิดๆนะครับหลักร้อยนิดๆก็ นี่หน้าตาปกตินะครับ โอเคครับไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับช่วงโควิดเนาะก็ออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับพกเจลล้างมือล้างมือบ่อยๆนะครับ กินร้อนช้อนกูเนาะ แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะครับห่างกันเข้าไว้จะได้ปลอดภัยนะครับโควิดระบาด ช่วงนี้โควิดระบาดเยอะนะครับก็ดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ